สวัสดีครับ นี่เราอยู่ในเกม Euro Truck Simulator นะครับ อันนี้เป็นคอลีนนะ ADR Class 2ส้มขาวดำ รอบนี้ครับ ส้มเยอะๆเลย กลาสโกว์ไปอาเบอร์ดีน ส้มขาวดำเพื่อน <laughs> เราต้องไปย้อมสีก่อนเพื่อน ไม่งั้นเหมือนไปไม่ถึง ต้องไปย้อมสีก่อน แล้วพี่ก็ติด เลนนี้หมดเลย โอ้ เลี้ยวขวาให้หมด ดีมาก ดีมากเลยเพื่อนไปขวาให้หมดเลย เฮ้ย อันหน้า ย้อมสีหน่อยสี ส้มขาวดำนะ รอบนี้ ย้อมฟรีครับ ส้มเยอะๆ ส้มเยอะๆหน่อย มันส้มแบบไหนวะเนี่ย ส้มงี้ไหม รู้สึกจะส้มเข้มๆนะ ส้มขาวดำ สีนี้เหรอวะ <laughs> เดี๋ยวเอาสีนี้เป็นดำ สีนี้เป็นขาวไหนสวยกว่า เอออย่างนี้ก็ได้อ่ะ สีนี้ก็ได้มา ฟรีนะฟรีนะไม่เสียตังค์ มันเป็นลายเดิมอ่ะ เป็นลายเดิมมันก็เหมือนจ่ายไปแล้วครั้งเดียวก็จ่ายตลอดไปเลยว่ะ มา เฮ้ยทำไมสีมันซีดๆวะ ทำไมอันนี้มันจอดกันนะ จอดทำอะไรกัน เฮ้ย เอ้าทำไมเบรกไม่อยู่วะ ชนเลย เมื่อกี้กดเบรกนะแต่มันเหมือนมันไหลๆแล้วก็วิ่งไปวิ่ง เบรกไม่อยู่ เออเว้ยแปลกเว้ย อะไรวะ เบรกไม่อยู่เฉยเลยเมื่อกี้ ความเร็วก็ไม่ได้เร็วนะมานิดเดียวเบรกไม่อยู่ ของยังไม่ได้ขนเลย น้ำหนักยังไม่มีเลย แปลกว่ะมัน กดเบรกแล้วมันไม่เบรก เออสีใกล้เคียงนะสีส้มใกล้เคียง อ้าว โอ้เอียงนิดนึง ฝั่งนี้เอียง โอเค ส้มดำขาวมีสีเหลืองด้วยโถ แต่เราเลือกได้แค่3สีของเรา ไม่เป็นไร สีเหลืองนิดหน่อย นี่ คล้ายละคล้าย ปึ๊บ มาดูเส้นทางว่าต้องวิ่งยังไง มีเส้นนี้ด้วยวะนะ มันวิ่งเส้นนั้นเหรอวะ เดี๋ยวเราเอาเส้นนี้ก่อนแล้วก็เอาเส้นนี้ด้วยไหม เดี๋ยวเอาเส้นนี้กลับเส้นนี้ กลับคนละข้าง โอเคครับ เอาเบอร์ดีน อาเบอร์ดีนอ่ะ กึก กึก เหมือนวิ่งผ่านค่ายกล อะไรวะเนี่ย มีค่ายกลในนี้ด้วยนะ มันตั้งค่ายกลวะ เขียว อ้าวพี่ อ้าว อ๋อพี่ก็เขียวเหรอ มันตรงเขียว ตรงเขียวก็เลี้ยวเขียวนี่ใครใหญ่กว่ากันวะ แต่มันเส้นหลักกว่าเรานะ ต้องให้ตรงเขียวไปก่อน เลี้ยวเขียวสู้ไม่ได้วะ เหมือนว่าเปิดไพ่ชนกันอะโป้งไอ้นั่นมันตรงเขียว เฮ้ย มันตรงเขียวอีกแล้วโอเค ให้ตรงเขียวไปก่อน ตรงเขียวดูจะใหญ่กว่า กระจกมันปิดให้เองว่ะ ตอนเราออกเกมเมื่อกี้เราไม่ได้ปิดกระจกนะ แต่เข้ามาปุ๊บกระจกปิดให้เอง สงสัยมันกลัวยุงเข้า เบื่อเมืองไทยครับมาวิ่งบนอังกฤษบ้างครับ นี่ก็ไปอาเบอร์ดีนได้นะเส้นเมื่อกี้ เราจะเลี้ยวเส้นนี้น่ะ อาเบอร์ดีนครับ A80 เฮ้ย โอ้ยจริงด้วยว่ะ เบรกมือของสแกนเนียแม่ง มันไม่เบรกอ่ะมันเป็น ABS นะ สแกนเนียเบรกมือกดแล้วไหลปื๊ด เรียบร้อย ไม่ค่อยชอบสแกนเนียตรงนี้แหละเวลาฉุกเฉินนะแม่งกดเบรกมือทีไรแม่งไหลปื๊ด เดี๋ยวไปใช้วอลโว่เดี๋ยวเปลี่ยน <laughs> เบื่อสแกนเนียแล้ว เบรกไม่ดีเบื่อเลย เฮ้ย ทำไมความเร็วมันลดเองวะสแกนเนียไม่เอา ดาร์ฟไม่เอาเรโนไม่เอา ตัด choice ออกไปให้หมด เบนซ์ ก็ตัดออกเบนซ์มันไม่ได้อยู่ที่เครื่องหรอกมันอยู่ที่เสียงเราไม่ค่อยชอบเสียงมัน เสียงเบา เสียงเครื่องดังแต่ว่าเสียงแตรกับเสียง ไฟเลี้ยวอ่ะเบา ก็มีใช้อยู่ก็จะมีอะไรบ้าง30ลดความเร็ว เหลือแค่ไม่กี่ยี่ห้อที่เจ๋งๆนะ มี วอลโว่วอลโว่ใช้ได้ วอลโว่ไอวีโก้ แล้วก็แมน ใช้อยู่3ยี่ห้อนั่นแหละ <laughs> 3ยี่ห้อพอได้นะไอวีโก้ดีสุดแล้ว ดับมันไอ้นี่ครับแรงม้าน้อยเครื่องกำลังน้อย ไม่เหมาะกับงานเฮฟวี่เท่าไหร่ เฮ้ยลดความเร็ว โดนแน่เพื่อน50ทันเว้ยโอ้ยเกือบไป50ทันครับทันครับมีเสาอยู่เยอะครับตรงนี้ <laughs> เสาข้างบนเนี่ยไอตัวจับความเร็ว เนี่ยเสาข้างบนเมื่อกี้นะเหลืองๆอ่ะ เราตั้งไว้50นะ Cruise Control นี่โอ้เสาเยอะแยะเลยว่ะโหมันจะเก็บหลายบาทนะเนี่ย ถ้าเราลวดทีเดียวฟึบ4เสานี่จ่ายทีเดียว4เท่าเลยนะ สนับสนุนกรมตำรวจ หมดยังวะโอ้ยังยาวๆเลยว่ะ ยาวๆเลยเพื่อนนี่มันจะติดถึงนู่นเลยเปล่าวะ หมดแล้วมั้งใช่ไหม เพิ่มความเร็วเป็น60ไป เฮ้ยฝนตกว่ะ นี่ไงล่ะ ปัดน้ำฝน เดี๋ยวลองเปิดกระจกดิอยากเปียก คนอยากเปียกว่ะ เอาเดี๋ยว นะฝนเข้ารถไหม โอ้ยเป็นควันเลยว่ะวิ่งแบบ ฝนแม่งแบบไอ้นี่มากอะ ลื่นปื๊ดลื่นปื๊ดตอนเนี้ย แต่ว่าฝนไม่เห็นเข้ารถเลยเพื่อน ฝนเข้าไหม อยากเปียกอะอยากเปียก ชุ่มฉ่ำเลยฮะ ปิดกระจกไว้ละ จะเปิดเพื่อมีเสียงฝนนะเปิดก็ได้ ให้เสียงฝนเข้าหน่อย ป๊อปแป๊ะป๊อปแป๊ะ ตอนนี้เหมือนว่าถนนจะลื่นๆนะเนี่ย เตียงนอน2 ชั่วโมง น่าจะนอนสักหน่อย มีปั๊มด้วย พอดีอะนอนปุ๊บฝนหายตกพอดีเป๊ะเลย แก้ปัญหาด้วยการนอน มีปัญหาไม่กี่อย่างที่แก้ได้ด้วยการนอน นี่แหละปัญหานี้แหละ แก้ได้ด้วยการนอน เพียงแค่นอน ก็แก้ปัญหาได้ เฮ้ย ไม่ใช่วะนอนข้างหน้าไม่ใช่นอนนี้ แก้ปัญหาด้วยการนอนดีกว่าเว้ย เติมน้ำมันให้เขาหน่อยครับค่านอน ไป ค่านอน589 ยูโร <laughs> โคตรแพง นั่นแหละ ตื่นมาตี 5นั่นแหละหาย แต่ยังมีฝนนิดหน่อยหน้ากระจกรถ เปล่าวะ เนี่ย ปัญหาแก้ได้ด้วยการนอน เป็นการแก้ปัญหาที่ไม่เสียพลังงาน อุ้ยข้างนอก8องศาโคตรโหด เนี่ย8เซลเซียสนะข้างนอก ฝนตกปุ๊บ กลางคืนเช้ามา8องศา <laughs> โอ้โห แถวนี้เถื่อนจริง เอ้ยเราต้องวิ่งชิดซ้ายไหมวะ เอ้ยลืม เราอยู่เกาะอังกฤษไงวะ ไปวิ่งชิดขวาเดี๋ยวก็โป้งป้างนะ ต้องชิดซ้ายเพื่อน 7 องศาเฮ้ยโอ้โหยิ่งวิ่งเร็วยิ่งลมแรงครับตีเข้ามาเหลือ7 องศาแล้วตอนนี้ แหม หนาวเลยทีเดียว เฮ้ยอะไรวะเนี่ย มันวางกับดักอะไรเราวะ เกาะอังกฤษก็ดีนะถนนดี ถนนมันแคบแต่ก็ทำดีอยู่ ไปอาเบอร์ดีน อันนี้แม่งเป็นแบบบอลลูนตรวจสภาพอากาศหรือเปล่าวะใช่ไหมน่าจะใช่นะ บอลลูนตรวจประจุไฟฟ้าอะไรเงี้ยนะ มันจะสามารถตรวจได้ว่า จะมีฟ้าผ่าฝนตกยังไงบ้าง บอลลูนตรวจอากาศ ตรวจประจุไฟฟ้า ที่อยู่ในอากาศ เพื่อความปลอดภัยของการบินเนี่ยมั้งนะ เป็นข้อมูลในการ ให้เครื่องบินมาบินได้หรือเปล่าอะไรเงี้ย บินผ่านปลอดภัยหรือเปล่า ต้องลองไปค้นข้อมูล บอลลูนตรวจสภาพอากาศดูว่ามัน ตรวจอะไรได้บ้าง แต่เห็นบอลลูนเยอะนะ คิดว่ามันต้องเป็นบอลลูนตรวจหรือเปล่า ไม่ใช่คงไม่ใช่แบบบอลลูนเล่นๆ <laughs> ลอยเล่นๆมันดูแปลกๆ เลี้ยวขวาครับผม ออกอีกเส้นหนึ่งแล้วเอาจะถึงแล้วนี่หว่า อ้าว อาเบอร์ดีนถึงแล้วครับ เบรกไม่ค่อยอยู่เท่าไหร่ด้วย ให้ไหม น่าจะให้นะ โอ้โห ดูมันเด็ก เฮ้ย นาย เดี๋ยวก็จะไปถ่ายรถชาวบ้านเขาเพื่อน มาจอดซะติดเราเลย Speed limit ตั้งไว้ 50 limit ในนี้แหละวะ ในนี้มี limit ด้วยเหรอ โอ้โห กล้องแม่งติดอยู่ในอุโมงค์ โหดจัด เฮ้ย What โดนอะไร เราโดนอะไร กล้องอยู่ไหนวะ เหลือ 30 แล้วโห จ่ายเงินให้ตำรวจตลอดเลยวะ รู้สึกจะจนเพราะตำรวจนี่แหละ เอ้ย เลี้ยวเข้าไปเลย เปิดไฟ โอ้ย ฟุตบาท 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 ชุดนี้90ไว้ แจกแต้มไปที่นี่ อันนี้ถือว่าจอดไม่ยากนะ เพราะว่าที่กว้างๆ จอดไม่ยากหรอก มันแจก 90 เลยนะ บางที่ยากๆแม่ง 40 <laughs> บางที่ก็ยากโคตรๆนะ 90 โอ้โหมันถอยแบบ ถอยไกลจัดอ่ะ อันนี้คือเบาแล้วครับ อันนี้คือแบบ 90 แต่ว่าง่ายแล้ว ทำไมไฟมันเดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวดับวะเนี่ย ไฟหน้าเราเนี่ย มันยังไงวะ โอเค ส่ง อุ้ย ตากล้องถูกเสาบีบแล้วนะ เข้าไปยังไงวะตากล้อง นี่ แก๊ก นี่สีใช้ได้เลยครับ เหมือน เนียนอยู่ครับ โอเค 150 ไมล์นะ กลาสโกว์ อาเบอร์ดีน ขนเป็นคอลีน เส้นนี้ เดี๋ยวเราก็จะวิ่งเส้นนี้ ปึ๊บ แล้วก็อาเบอร์ดีนมานี่ ปึ๊บ เส้นนี้นะ เดี๋ยวเส้นนี้มานี่เราออกนี่เลย ลงกลาสโกว์ นี่ เล่นขอบนอกครับ โอเคครับ เจอกันใหม่ในคลิปถัดไป